ซึ่งประสบการณ์ตอนนั้นก็คือโดนล้วงนมนม <laughs> ซึ่งพอหลังจากนั้นอะเราทำยังไงอะเราก็ไปเอาคืนกับผู้ชายดิเดินผ่านมาจับบ้างห่อหมกอะจ้วงไปเลยมา สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง แพตตี้แชแนล อีกแล้วนะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะก่อนอื่นเลยก็ต้องวันนี้วันดีปีใหม่รื่นเริงสดใสอะไรสุขสันต์นิ้วเหมือนกันนะในวันปีใหม่เย่เราเนี่ยได้ได้ได้ ก็สำหรับวันนี้เป็นวันสงกรานต์เนาะก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านก่อนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขสันต์วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยกันด้วยนะคะซึ่งวันนี้นะคะหัวข้อที่เราจะเอามาเล่าก็เป็นอะไรไปไม่ได้แน่นอนนอกจากประสบการณ์ที่เคยพบเจอในวันสงกรานต์ตั้งแต่เด็กยันโตเลยจ้ะย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กตอนเราเป็นเด็กเนี่ยพอเวลาเราไปเล่นสงกรานต์ใช่ไหมเราก็จะแบบเล่นหน้าบ้านบ้างไปกับรถกระบะบ้างเพราะแต่ก่อนอ่ะเขาจะยังให้ใช้รถกระบะไปเล่นสงกรานต์ได้อยู่ถูกไหมนั่นแหละแพทก็จะเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าตอนเด็กๆอ่ะจะไม่ค่อยได้ออกไปกับกระบะนะเพราะว่าตัวเล็กไงเราเป็นเด็กอ่ะเนาะเรายังไม่ได้โตมากก็จะเล่นแบบอยู่แบบหน้าบ้านก่อนอยู่ในอ่างฉีดคนที่ขับรถผ่านหน้าบ้านเราฉีดรถสองแถวอ่ะที่เขาแบบเหมือนรับคนแบบไปทำงานด้านนอกแล้วก็ฉีดฉีดฉีดคือแบบในใจเขาคงด่ากูอะ <laughs> ว่าแบบว่ามึงจะฉีดกูทำไมเด็กเวรอะไร เพราะว่าเขาไปทำงานกันไงนึกออกไหมบางคนเขาไม่ได้หยุดนะช่วงสงกรานต์บางคนเขาทำงานห้างเขาก็ไปทำงานอะเราก็ไม่รู้อะเนาะเด็กอะเราก็ฉีดอะก็ต้อง กราบขออภัยทุกท่านนะตอนช่วงเวลาเด็กตอนนั้นด้วยนะคะ ก็มันวันสงกรานต์อะก็นิดนึงนะช่วงเด็กอะก็เลยไม่ได้ทำอะไรมากก็คือได้แค่นั้นอยู่หน้าบ้านฉีดน้ำปิ้วปิ้วกันไปนะคะแต่ว่าพอโตมาอีกสักระยะหนึ่งอายุเข้า สิบสอง สิบสามเนี่ยก็จะเริ่มไปกับรถกระบะพี่ข้างบ้านก็จะไปด้วยกันแล้วก็จะมีผู้ใหญ่ไปด้วยจริงๆการเล่นน้ำในหลังรถเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรพีคหรอกมันก็แค่เออแห่กันไปเล่นน้ำนั่งหลังรถไปอะไรก็ไปถูกปะแต่ว่าความพีคอะคือมันมีปีหนึ่งเว้ยไม่รู้ว่าใครเคยอยู่แถวกมแปดกันบ้างไหมกมแปดอะมันจะมีโค้งโค้งหนึ่งอะที่มันจะเหมือนมีน้ำคลองอะอยู่แถวนั้นเว้ยแล้วเด็กอะเหมือนมันเล่นน้ำที่ดูดขึ้นมาจากคลองอะนึกออกปะ <laughs> แล้วประเด็นคือฉีดมาจ้ะคนอื่นอะเขาหลบอีนี่ไม่ทันตั้งตัวอ้าปาก กินน้ำคลอง เชื่อไหมตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันเนี้ยที่โตขนาดเนี้ยไอพี่กลุ่มนั้นอะที่ไปด้วยกันวันนั้นอะมันยังล้อแพทไม่หยุดเลยอะว่าแบบอีแพทแดกน้ำคลอง <laughs> ก็เป็นเรื่องตลกโจ๊กๆนะตอนนั้นมากเลยอะที่แบบโดนล้อมาจนถึงทุกวันเนี้ยคนอื่นหลบหมดกูอ้าปากจ้ะ What นั่นแหละตอนนั้นก็จะเป็นช่วงแบบเด็กที่มีเรื่องพีคๆเรื่องหนึ่งแหละพอโตขึ้นมาอีกหน่อยจ้ะเริ่มเข้าสิบห้า สิบหกเหมือนพอเราเริ่มโตขึ้นน่ะเราเริ่มมีสรีระมีทรวดทรงนึกออกปะหน้าน่ะบางทีอ่ะคนบางคนมันไม่สนใจหรอกรู้อยู่แล้วใช่ไหมสงกรานต์อ่ะมันจะมีพวกมือไวอ่ะสิงมือไวอ่ะแบบ นั่นแหละแล้วปีนั้นน่ะเราอายุไม่ใช่เด็กแล้วไงถึงจะไม่ได้หน้าสวยมากแต่คือผู้ชายส่วนใหญ่ที่มือไวมันไม่ค่อยสนหน้าไงบางที มันเห็นเป็นผู้หญิงมันล้วงหมดจ้ะซึ่งประสบการณ์ตอนนั้นก็คือโดนล้วงนมนม <laughs> ล้วงไปอย่างนี้เลยจ้ะแม่ปึ๊ชลงไปแบบโอ้ ซึ่งเราก็ตกใจไว้สะดุ้งแบบเชี่ยอะไรวะเงี้ย มันไวมากอะทุกคนโคตรงงอะไวจัดอะเราก็เลยตั้งตัวไม่ทันเว้ยซึ่งพอหลังจากนั้นอะเราทำยังไงอะเราก็ไปเอาคืนกับผู้ชายดิเดินผ่านมาจับบ้างห่อหมกอะจ้วงไปเลยว่า <laughs> ไม่ใช่จะบ้าเหรอไม่ได้ไปทำอะไรอย่างนั้นอันนี้พูดเล่นเฉยๆเป็นมุกมันก็จะเป็นประสบการณ์ที่ผู้หญิงหลายคนน่าจะคงเคยโดนไหนเรื่องสิ่งมือไวแล้วมาล้วงปื๊ดปื๊ดปื๊ดอย่างเงี้ยไม่ดีนะคะหยุดนะจ๊ะหยุดจ้ะซึ่งเหตุการณ์ณตอนนั้นผ่านไปเราก็แบบว่าเออได้รับรู้ว่าเล่นสงกรานต์เนี่ยต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้นเพราะบางทีแบบหน้าถึงจะไม่สวยผู้ชายบางคนไม่สน <laughs> อาศัยช่วงชุลมุนลวงจ้วงจับได้หมดนะคะต้องระวังตัวเอง save ตัวเองนิดนึงนะตรงนี้แล้วพอแบบเราโตมาจากตอนนั้นอีกหน่อยนึงมาเข้าช่วงอายุ สิบเก้า ยี่สิบ เราก็จะเริ่มไปแบบเดินละไม่ได้ไปกับรถละเพราะว่าเขาจะเริ่มไม่ค่อยให้ใช้รถกระบะบรรทุกน้ำแล้วเล่นแล้วไงนะตอนนั้นอะเราก็เลยทำได้แค่แบบไปเดินตามถนนข้าวสารสีลมไปตามที่ฮิตๆกันนั่นแหละมันอาจจะมีบ้างแหละเรื่องโดนแตะเนื้อต้องตัวหรือมาแบบลูบแก้มหนักสุดคือแบบไอ้พวกปะแป้งแล้ววุดทั้งหน้าเดี๋ยวโอ้โหอยากจะแบบ สักที มันเข้าตารู้ไหมมันมองอะไรไม่เห็นต้องไปลำบากกูหาน้ำอีกแล้วพอไปหาน้ำข้างทางน้ำใส่น้ำแข็งอีกโอ้โหลาดมาเนี่ยสั่นแบบพระเจ้าเข้าแล้ว อย่างเงี้ย ลูบก็ลูบแต่พอดีแล้วก็พอเวลาแบบเราไปเดินข้าวสารหรือสีลมอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นแบบว่าสตรีที่มีความแข็งแกร่งขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือจะไม่ใช่สตรีที่อ่อนข้อต่อผู้ชาย <laughs> แต่จะเป็นสตรีที่ทำให้ผู้ชายกลัวซึ่งก็คือการไปแอลเอิญผู้นั่นเองค่ะพอเวลาเราไปกับเพื่อนใช่ไหมอยู่กับเพื่อนอะเราจะรู้สึกเหมือนมี backup เว้ยเราก็จะแบบเดินนำเลยแล้วเราก็จะแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะอยากโดนฉีดน้ำซะเลยอ่ะสนใจปะว่าอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นผู้หญิงสไตล์อย่างเงี้ยก็จะแบบไปแอลผู้ชายไปทั่วเลยเว้ยแต่ว่าแอลในที่นี้คือแบบแอลเล่นๆสนุกสนุกให้เขามีเสียงหัวเราะให้เพื่อนเรามีเสียงหัวเราะนะแต่เราไม่ได้จะแบบเอออยากได้เป็นแฟนจริงหรือจะเอาจริงไม่ไม่ไม่แพทจะไม่ใช่คนแบบนั้นแต่ว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งขาวหล่อสูงและน่ารักมากแล้ว เขินน้องแล้วเราอ่ะก็ไปแซวเฮ้ยน้องกลับบ้านยังไงอ่ะอะไรน้องน้องมันก็แบบเหมือนงงๆอ่ะแล้วแบบว่าก็หันมาแบบก็กลับกับเพื่อนครับอะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าถ้าไม่กลับกับเพื่อนนะกลับกับพี่ก็ได้นะว่างอะไรเงี้ย <laughs> แล้วแบบน้องมันเล่นด้วยเว้ย มันหันกลับมาแล้วมันก็บอกว่ากลับได้เหรอครับโอ้ เขินหนักมากเลยตอนนั้นนะแล้วคือประเด็นคือน้องมันหล่อไงเราก็เลยแบบอ่ะไม่ใช่คนยอมอยู่แล้วค่ะเล่นมาได้จ้ะเล่นกลับเราก็เดินเข้าไปเลยโอ้ยได้มาสิแล้วเราก็แบบว่าไปจับมือน้องมาเลยจับมือน้องมาแล้วก็แบบดึงมาอย่างเงี้ยจะดึงมาหากลุ่มเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนเพื่อนน้องมันก็บอกว่าพี่พี่ใจเย็นแต่ว่าน้องผู้ชายที่โดนดึงมาน้องมันก็ขำก็ยิ้มแบบตลกอ่ะน่ารักมากเลยเออแบบสนุกอ่ะมันเป็นการแซวกันเล่นๆแหละแต่แบบตอนนั้นถ้าได้จริงก็ดี ซึ่งประสบการณ์ตอนนั้นอะก็เป็นอะไรที่จำได้ถึงทุกวันนี้เลยนะแต่ว่าเรื่องที่แปลกอะคืออะไรรู้ไหมทุกคนพอเหมือนแบบเราโตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอะมันกลายเป็นว่าเราไม่ได้อินกับเทศกาลขนาดนั้นเท่าตอนเด็กเว้ยมันกลายเป็นว่าเทศกาลอะเราอยากอยู่เงียบๆอยากพักผ่อนหรือไปที่ไหนก็ได้ที่คนไม่พลุกพล่านคนไม่เยอะจริงๆมันมีความรู้สึกเนี้ยตั้งแต่ช่วงอายุแบบยี่สิบสอง ยี่สิบสามแล้วนะที่รู้สึกว่าไม่ได้อินกับสงกรานต์อะไรขนาดนั้นอะคือไปไปก็ได้แต่ว่ามันไม่ได้อินกับการที่จะต้องไปเล่นน้ำเหมือนเดิมอะไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะไปผจญภัยในโลกของการแบบยิงปืนฉีดน้ำหรือว่าปะแป้งแอลกันอะไรแล้วอย่างเงี้ยเออก็แปลกดีเหมือนกันนะที่แต่ก่อนเราก็อินกับมันมากเลยนะแล้วก็สนุกแล้วก็เฝ้ารอตลอดเลยว่าเมื่อไหร่จะสงกรานต์ว่าเมื่อไหร่จะสงกรานต์แต่พอโตมาคือเออสงกรานต์ก็สงกรานต์วันเกิดก็วันเกิดปีใหม่ก็ปีใหม่อยู่บ้านก็ได้ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันเป็นเพราะว่าเราแก่แล้ว <laughs> สังขารไม่เอื้ออำนวยหรอหรือยังไงวะงงว่ะอยากรู้ของคนอื่นอะว่าคนอื่นเป็นอย่างเงี้ยบ้างไหมอะพอแบบเริ่มโตขึ้นอย่างเงี้ยคอมเมนต์เล่าไว้ก็ได้นะหรือจะคอมเมนต์เล่าประสบการณ์ตลกฮาๆในช่วงสงกรานต์ก็ได้นะทุกคนแบ่งกันจะได้เอามาคุยกันแชร์กันเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วดีกว่าค่ะทุกคนก็ไม่มีอะไรแล้วอ่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แพทด้วยนะคะแพทจะได้ผลิตคลิปดีๆออกมาอีกเยอะๆเนาะอาจอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างก็ได้แหละแต่ว่าก็จะพยายามผลิตคลิปมาเรื่อยๆไม่ให้ขาดเนาะให้คนได้ดูกันคลายเครียดนะคะก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีปีใหม่ไทยครับ